เรียนท่านคณะกรรมการประเมินที่เคารพทุกท่าน กระผมนายสวัสดิ์ โภคเตชะสกุล ตำแหน่งครูวิทยาฐานะครูชำนาญการ กลุ่มสาระการเรียนรู้สังคมศึกษาศาสนาและวัฒนธรรม โรงเรียนบ้านหนองถ้ำสังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาอ่างทอง จบการศึกษาระดับปริญญาตรี คณะครุศาสตร์ เอกสังคมศึกษาจากมหาวิทยาลัยราชภัฏพระนครศรีอยุธยา ก่อนอื่นกระผมขอแนะนำข้อมูลพื้นฐานโดยทั่วไปของโรงเรียนบ้านหนองถ้ำพอสังเขปดังนี้ โรงเรียนบ้านหนองถ้ำตั้งอยู่ที่หมู่ที่ 2 ตำบลมงคลธรรมนิมิตร อำเภอสามโก้ จังหวัดอ่างทอง เป็นโรงเรียนขยายโอกาส เปิดทำการเรียนการสอนแต่ระดับชั้นอนุบาล ถึงมัธยมศึกษาปีที่ 3 ปัจจุบันมีจำนวนนักเรียนทั้งสิ้น 164 คน มีบุคลากรทางการศึกษาจำนวน 18 คน ปัจจุบันได้รับมอบหมายให้ปฏิบัติหน้าที่ในการสอนรายวิชาสังคมศึกษา ศาสนา และวัฒนธรรมระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 4 ถึง 6 วิชาประวัติศาสตร์ชั้นประถมศึกษาปีที่ 3 วิชาสุขศึกษาระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 3 วิชาพละศึกษาระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 1 ถึง 3 วิชาหน้าที่พลเมืองเพิ่มเติมระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 1 ถึง 3 วิชาแนะแนวระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 2 ถึง 3 และกิจกรรมพัฒนาผู้เรียนลูกเสือเนตรนารี ระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 1 ถึง 3 โดยได้เสนอขอมีหรือเลื่อนวิทยาฐานะเป็นครูชำนาญการพิเศษ กลุ่มสาระการเรียนรู้สังคมศึกษา ศาสนา และวัฒนธรรม สภาพปัญหาที่มาและแรงบันดาลใจนะครับ จากการจัดการเรียนรู้นะครับการสอนรายวิชาสังคมศึกษาศาสนาและวัฒนธรรมนะครับชั้นประถมศึกษาปีที่ 5 สาระการเรียนรู้ที่ 3 เศรษฐศาสตร์ หน่วยการเรียนรู้ที่ 1 เรื่องการผลิตสินค้าและบริการนะครับในช่วงปีการศึกษาที่ผ่านมา เกิดการแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา 2019 นะครับทำให้ต้องจัดการเรียนการสอนในรูปแบบของออนไลน์ และก็ on hand นะครับจากการจัดการเรียนการสอนในรูปแบบดังกล่าวเนี่ยครับก็พบปัญหาที่เกิดขึ้นกับผู้เรียนในรูปแบบของการเรียนออนไลน์ และก็ on hand ซึ่งแต่ละรูปแบบนะครับก็จะมีสาเหตุที่เกิดความหลากหลายนะครับ เช่น รูปแบบการเรียนแบบออนไลน์นะครับ สาเหตุที่เกิดจากปัญหาที่เกิดขึ้นนะครับหนึ่งก็คือครอบครัวมีฐานะยากจนนะครับไม่มีอุปกรณ์ในการเรียนออนไลน์นะครับหรือ2นะครับครอบครัวเนี่ยมีจำนวนพี่น้องเนี่ยหลายคนนะครับทำให้อุปกรณ์ในการเรียนออนไลน์เนี่ยไม่เพียงพอนะครับหรือ 3 ผู้ปกครองนำโทรศัพท์ไปใช้นะครับในการทำงานจึงไม่สามารถทำให้ผู้เรียนเนี่ยนะครับเข้าเรียนออนไลน์ได้ หรือ4นะครับความเสถียรภาพของอินเทอร์เน็ตนะครับทำให้ผู้เรียนก็ไม่สามารถที่จะเข้าเรียนได้ด้วยเช่นกันนะครับ จากการเรียนการสอนในรูปแบบของออนไลน์นะครับ เราจะสังเกตเห็นได้ว่าจำนวนสมาชิกนะครับที่เข้าเรียนในห้องออนไลน์เนี่ยนะครับ มีจำนวนที่น้อยลงนะครับ ซึ่งทำให้ ผู้เรียนอีกหลายคนนะครับขาดความรู้ความเข้าใจในเรื่องของการผลิตสินค้าและบริการนะครับ ส่วนในรูปแบบนะครับการจัดการเรียนรู้ในรูปแบบของ on hand นะครับก็จะประสบปัญหาด้วยเช่นกันนะครับโดยรูปแบบการเรียน on hand นี้นะครับมีการจัดทำใบความรู้ใบงานนะครับในทุกรายวิชานะครับและแจ้งให้นักเรียนเนี่ยเข้ามารับใบงานทุก สิ้นเดือนนะครับจากครูประจำชั้น จากนั้นก็ให้นำกลับไปทำที่บ้าน และนำมาส่งคุณครูประจำชั้นในทุกสิ้นเดือนเช่นกัน นะครับ จากนั้นก็นำใบงานใบความรู้ชุดใหม่นะครับ กลับไปทำนะครับ แต่ผลปรากฏว่า นักเรียนนี้นะครับไม่ได้ทำใบงานที่สั่งไปครั้งแรกเนี่ยมาส่ง หรือมาส่งแล้วนะครับ แต่ปัญหาที่พบก็คือนักเรียนนะครับไม่ได้ทำอะไรกับใบงานมาเลยนะครับ ก็คือส่งใบงานเปล่ากลับมาให้กับคุณครูประจำรายวิชานะครับ หรือนักเรียนทำมาแล้วแต่มีจำนวนสมาชิกที่ทำมาครบสมบูรณ์เนี่ยน้อยนะครับ หรือบางคนนะครับนักเรียนบางคนทำแล้วนะครับ แต่ว่าทำไม่ครบทุกข้อทำมาเป็นบางข้ออย่างเงี้ยเป็นต้นนะครับ จึงส่งผลให้ผู้เรียนเนี่ยขาดความรู้และความเข้าใจนะครับในเรื่องของการผลิตสินค้าและก็บริการนะครับ นอกจากนี้นะครับยังทำให้ผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนของนักเรียนเนี่ย ลดลงนะครับ ไม่เป็นไปตามค่าเป้าหมายของโรงเรียนนะครับ ด้วยสภาพปัญหาที่เกิดขึ้นนะครับ ผมนะครับก็ได้มีการ ประชุมหารือนะครับเพื่อที่จะทำการแลกเปลี่ยนเรียนรู้นะครับชุมชนทางวิชาชีพหรือ PLC นะครับร่วมกับผู้บริหารคณะครูนะครับ เพื่อที่จะมาร่วมกันหาแนวทางนะครับในการแก้ไขปัญหาต่างๆที่เกิดขึ้นในกระบวนการจัดการเรียนการสอนนะครับ ไม่ว่าจะเป็นในรูปแบบของออนไลน์ on hand นะครับ นอกเหนือจากนั้นนะครับ นอกจากการทำ PLC กับผู้บริหารคณะครูแล้วนะครับ มาร่วมกันแก้ปัญหาแล้วนะครับ ตัวกระผมเองก็ได้มีการจัดทำข้อตกลงในประเด็นท้าทายนะครับ เพื่อที่ จะยกระดับผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนของผู้เรียนนะครับ ด้วยสภาพปัญหาที่มาขั้นต้นนะครับทำให้ผมเนี่ยนะครับได้เกิดแรงบันดาลใจที่จะส่งเสริมสนับสนุนให้ผู้เรียนเนี่ยนะมีผลสัมฤทธิ์นะครับรายวิชาสังคมศึกษาศาสนาวัฒนธรรมเนี่ยสูงขึ้น นะครับ โดยบูรณาการกระบวนการการจัดการเรียนรู้แบบ Active Learning นะครับ โดยที่เน้นผู้เรียนเนี่ยนะครับให้มีส่วนร่วมในกิจกรรมนะครับจากการเรียนรู้ผ่านการปฏิบัติที่หลากหลายนะครับ เพื่อให้ผู้เรียนเนี่ยนะครับสามารถเชื่อมโยงนะครับความรู้สร้างองค์ความรู้ให้กับตนเองได้นะครับ จากการที่ได้ลงมือปฏิบัติจริงนะครับ ร่วมกับรูปแบบการจัดการเรียนรู้แบบ Cooperative Learning นะครับ โดยจัดการเรียนรู้เป็นกลุ่มย่อยนะครับ เพื่อส่งเสริมให้ผู้เรียนเนี่ยเกิดทักษะการทำงานร่วมกันนะครับ มีการ แลกเปลี่ยนเรียนรู้นะครับ ร่วมกันคิดนะครับ วิเคราะห์นะครับ มีความรับผิดชอบร่วมกันในสมาชิกของแต่ละกลุ่มนะครับ ดังนั้นเนี่ยนะครับข้าพเจ้าก็เลย จึงได้จัดทำแผนการจัดการเรียนรู้นะครับในรูปแบบของการบูรณาการแบบ Active Learning ครับร่วมกับ Cooperative Learning นะครับโดยการจัดกิจกรรมให้ผู้เรียนเนี่ยได้ศึกษาค้นคว้าได้ด้วยตนเองนะครับไม่ว่าจากในหนังสือเรียนนะครับใบความรู้สื่อการสอนต่างๆนะครับเช่นสื่อ PowerPoint หรือศึกษาค้นคว้าความรู้ด้วยตนเองจากห้องสมุดนะครับหลังจากนั้นเราก็มาร่วมกันตอบคำถามมีการแบ่งกลุ่มย่อยนะครับเพื่อที่จะให้ระดมนะครับร่วมกันวิเคราะห์บัตรคำนะครับประเภทปัจจัยในการผลิตสินค้าและก็บริการนะครับของแต่ละกลุ่มนะครับ เพื่อให้เกิดความเข้าใจนะครับประเภทของปัจจัยในการผลิตสินค้าและก็บริการนะครับแล้วก็เกิดองค์ความรู้ที่ยั่งยืนนะครับสามารถนำไปใช้ในชีวิตประจำวันได้นะครับ ครูผู้สอนก็เลยได้มีการ แบ่งกลุ่มนะครับแล้วก็มีการมอบหมายนะครับ ใบงานที่มีหัวข้อแตกต่างกันเช่นนะครับการทำนานะครับร้านอาหารตามสั่งร้านตัดผมอย่างเงี้ยเป็นต้นนะครับโดยให้ผู้เรียนแต่ละกลุ่มเนี่ยมาร่วมกันนะครับวิเคราะห์นะครับประเภทของปัจจัยในการผลิตสินค้าและบริการนะครับแล้วก็พร้อมออกมานำเสนอหน้าชั้นเรียนเพื่อแลกเปลี่ยนเรียนรู้และอภิปรายร่วมกันตามหัวข้อที่ได้รับมอบหมายนี่ก็เป็นการบูรณาการนะครับจากแผนการจัดการเรียนรู้แบบ Active Learning แล้วก็ Cooperative Learning นะครับที่ให้ผู้เรียนเนี่ยได้ร่วมกันทำแบบกระบวนการกลุ่มนะครับร่วมกันวิเคราะห์จำแนกประเภทของการผลิตสินค้าและบริการจากนั้นก็ได้ออกมานำเสนอหน้าชั้นเรียนนะครับ จากการเรียนการสอนนะครับ ก็ รายวิชาสังคมศึกษาศาสนาและวัฒนธรรมนะครับระดับชั้นประถมศึกษาปีที่5นะครับโดยการใช้แผนการจัดการเรียนรู้แบบบูรณาการนะครับแบบ Active Learning แล้วก็ร่วมกับ Cooperative Learning นะครับก็ส่งผลให้ผู้เรียนนะครับสามารถที่จะจำแนกนะครับ ประเภทนะฮะปัจจัยในการผลิตนะครับไม่ว่าจะเป็นที่ดินแรงงานทุนหรือผู้ประกอบการนะครับออกจากกันได้แล้วก็สามารถที่จะทำใบงานนะครับตามหัวข้อที่คุณครูได้มอบหมายให้กับนักเรียนนะครับในหัวข้อประเด็นที่มีความแตกต่างกันนี่ก็จะเป็นตัวอย่างในเรื่องของร้านตัดผมนะครับการทำนานะครับหรือแม้กระทั่งร้านอาหารตามสั่งนะครับเพื่อที่จะให้ผู้เรียนเนี่ยเกิดการเรียนรู้ว่าในกระบวนการผลิตนั้นจะต้องใช้ปัจจัยในการผลิต ชนิดใดประเภทใดนะครับนอกเหนือจากนี้นะครับทำให้ผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนนะครับของผู้เรียนในรายวิชาสังคมศึกษาเนี่ยสูงขึ้น80%และผลการประเมินนะครับสมรรถนะของผู้เรียนนะครับคุณลักษณะอันพึงประสงค์นะครับรวมไปถึงการอ่านคิดวิเคราะห์และเขียนนะครับผ่านเกณฑ์อยู่ในระดับดีนะครับ80%ซึ่งมีค่าเป้าหมายที่สูงกว่าที่โรงเรียนได้กำหนดเอาไว้นะครับนี่คือผลที่เกิดจากการเรียนรู้นะครับแบบ Active Learning นะครับบูรณาการหรือร่วมกับ Cooperative Learning นะครับที่เอามาใช้ในกระบวนการจัดการเรียนรู้นะครับก็ขอจบการนำเสนอไว้แต่เพียงเท่านี้ขอบคุณครับ